ฮะ
เอเลไม่รู้
ไม่สิพี่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
หนูจะขึ้นเลขสามหนูตื่นเต้นอยู่เนี่ย
อย่าเสียงดังเถอะ
อย่าเสียงดังนะ ใช่
ขึ้นแล้วก็แล้ว
นี่เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเอเลกันนะครับ โดยหนึ่ง rc นะครับ
อืมครับ นี่
birthday น้องเลด้วยนะครับผม
เค้ก เค้กของเจ๊แก้วนะครับเจ๊แก้วซื้อมาเดี๋ยวแอบแล้วเอเลอยู่ไหนวะไม่ไม่
ต้องไปเดินตรงนู้นต้องเดินมาจากนู้น
อ๋อตรงนี้เหรอ
อุ้ยพี่หนึ่งซื้อเค้กมาเหรอ
เออ
Happy birthday
to you Happy birthday to you
ผัวไป
เอ็มมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอ็มก่อน
เป่าเค้กเมียแล้วผัว
เอ็มก่อน
หาย
เอามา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 
เป่าเค้ก
เอ็มเอามาเอามาโอ้ลืมไอเอ็ม
birthday ก่อน
วันเกิดเอเลเนี่ย
ที่ซ้อมมานะครับผม
ซ้อมไปแล้ว
อยู่ยูนิฟอร์มอยู่
ให้ให้สามีเขาถือสิ
อุ้ยเคียต่อย
เอาไอเอ็มอ่ะ
รถ
ไอเลยังไม่รู้ไอเลยังไม่รู้
ผมก็มีของผม
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
Happy
Happy birthday to you สไปสไป Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อายุวันโนสุขังพลังเฮงๆมีความสุข
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะรับด้วยดิ
ถือจนเมื่อยมือแล้วนะ
เอารับสิไม่รับทิ้ง
มีดน้อยไง